สบายดีทุกคนแกวตาเดิมมือนีก็เป็นมือว่างอีกหนึ่งมือของแกวตาเนาะทุกคนมือนีแบบบ่มีทางเวียแลก็บ่มีทางเฮียเนาะมือนีแกวตาก็เลยจะมาเฮ็ดคอนเทนต์ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะบอกไเลยว่าคอนเทนต์นี้เหมาะสาหรับฐานทรายหลายเนาะทุกคนเพราะว่ามือนีแกวตาจะมาบอกเทคนิคถ่ายหูไม้แฟนเท่าใดเนาะให้เพส่นงามแลวกับบถึกจมแนอนเนาะทุกคนเนาะเอิ้ดได้ว่าเหมาะสําหรับฐานทรายลายเนาะทุกคนเนาะส่วนสถานที่ที่เราจะไปมือนีนั่นก็คือทาราวิวนั่นเองบอกไเลยว่าการถ่ายหูสําหรับสาว นีเป็นเรื่องไงเลยนะทุกคนถ้าหากว่าไปหลินบอลงามๆแล้วแฟนไทยหุมออกมาหายบ่ถึกใจนี่บอกได้เลยว่าฐานทรายนะถึกให้แน่นอนเนาะแต่จะบอกเป็นปัญหาอีกต่อไปถ้าหากว่าทานเบิ้งคลิปนี้จบเพราะว่าแกตาจะมาบอกเทคนิคไายหุมง่ายๆให้ถ่ายแบบถ่ายแนวใดให้แฟนโม่ให้บ,จบ่จมเนาะทุกคนเนาะอ่ะก่อนจะเดินทางไปนั่นเดี๋ยวแกตาขอแวะปัปะ๊มปตทเพื่อที่จะซื้อสเสบียงก่อนออกเดินทางก่อนนะทุกคนเนาะอ่ะไปกันเลย ตอนนี้สเสบียงเฮากับพ่อมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเฮาจะออกเดินทางไปที่จุดหมายเฮากันเลยนะทุกคนเนาะไปกันเลยแล้วไปเจอก,กันที่่านเลย มาหอดแล้วนะทุกคนตอนนี้เขาก็เดินทางมาหอดด้วยความปลอดภัยนะเพราะว่าวานนี้เกียวตาได้มีโอกาสได้เอารถไปเช็ค UTV ออโตน,นั่นเองทุกคนเพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งนั้นสําคัญหลายกับการเอารถไปเช็คเนาะ <c oughs> ทุกคนบ่ว่าจะเป็นลมยางเสียญาณหรือว่าหมอกองอียงต่างๆนทุกคนและที่สําคัญวานนี้เกียวตามีโอกาสได้เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเพราะว่าการเดินทางของเกียวตาแต่ละครั้งนั้นต้องได้คํานึงถึงความปลอดภัยของตัวเองและกับทีมงานเป็นหลักเนาะทุกคน อ้ออะไรน้ำมันเครื่องที่เปลี่ยนก็สำคัญในทุกคนเพราะว่าต้องได้เลือกใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับรหลดนั่นเองนะทุกคนแกวตาใช้ผลิตภัณฑ์ Dynamics u p e r Common Rail h i 30เพราะว่ารหลดของเกวตาเหมือนใช้น้ำมันกร๊สซ่อนถึงเป็นน้ำมันสังเคราะห์แทะลอยเปอร์เซ็นต์ที่หายทั้งความลื่นไหลแลวกะ็ปกป้องจากรพรอมนั่นเองนะทุกคนเอไดนว,ว่าการขี่รถมาแต่เวียงจันทร์จนฮอจนจุดหมยนี่โมมีสะดุดแบบว่าขับมมวนสุดๆเลยนะทุกคนเนาะซึ่งตอนนี้แกวตากะ เตรียนสุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเทคนิคการไ่ายหูแบบง่ายๆแล้วนะทุกคนไปกันเลย เทคนิคแรกแกวตาคอเริ่มที่ถ่ายจากไหนให้โบตุยเนาะทุกคนเนาะสาหรับตัวนี้แกวตาคอแบ่งเป็นสองถ่าเด้อคือถ่ายืนกับถ่าหนังนั่นเองก็คือให้นางแบบยืนบิดแอวน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอย่ายืนสื่อๆตรงๆเด้อเดี๋ยวมันจะเห็นในหุ่นของเฮานี่บึ่งคือแบนเกินไปนั่นเองเนาะให้โซซาีละน่อยหนึ่งส่วนถ่ายนางก็จะคล้ายๆกับถ่ายยืนวังกินนี่เลยเนาะทุกคนเนาะก็คือให้มีการบิดแอวน่อยหนึ่งให้เห็นข้างๆหลายขึ้นนั่นเองเก็บแขนก็ได้หรือบบสันกะเอามือค้ำค้างเนาะหรือบบสันกะ ปิดแก้มก็ได้ถ่ายแบบนี้จะเห็นนะครับเบิ่งขึ้นหนาหน่อยลงนั่นเองเทคนิคที่2ก็คือถ่ายแนวใดให้ขายาวนั่นเองตัวนี้มีหลายปัจจัยนะทุกคนเนาะหนึ่งก็คือตำแหน่งของกล้อง กองอาจจะอยู่แถวหน้าเอิ์กหรือว่าส่วนทองกระไดเนาะในกรณีที่ตะกองสูงเนาะอย่าถ่ายกดกล้องลงเด็ดขาดเนาะทุกคนห้ามเลยเนาะส่วนซองก็คือท่ายืนของนางแบบชีสวยให้เพิ่มความสูงได้ความขายาวได้นั่นเองเนาะอาจจะยืนพ่อยขาค้า้งหนึ่งหรือว่าจิกปลายตีนน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะหรือว่าอย่างหันหลังนั่นเองเนาะก็คือจะเห็นในเพิ่มมิติของขานั่นเองเห็นในขาเฮาเบิ่งคือแตกต่างใสขัวบทอกันเนาะดีกว่ายืนแล้วขาสื่อทอกันมันจะเบิ่งเป็นทางการโพดนั่นเองส่วนเทคนิค ใช่เนาะทุกคนเนาะก็คือถ่ายเพลแบบไลเห็ุเป็นธรมรมชาตินั่นเองฐานี่สีสําเร็จได้ต้องอยู่ที่นางแบบลุนล้วนเลยเนาะทุกคนเนาะต้องใส่สอินเนอร์สวยนิดหนึ่งเนาะใส่จิตนาการสวยนิดหนึ่งนะเนาะบพว่าจะเป็นเซย์ผมจิกตาเบิงหนกเบิงไม้หรือสีหัวพย์กระได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าผู้หญิงเขานี่มีหลายมุม้ฮลินอยู่แล้วเนาะส่วนตะกองกระแมนต้องมุมมุมนา,บบนางแบบน้อยหนึ่งเนาะสำหรับตัวนี้แมนนางแบบเริ่มโพสอินเนอร์เริ่มมากก็คือต้อง้าอกุดเอาเลยเนาะทุกคน กับโจภา,ารกิจของแกวตาเลยเนาะทุกคนหวังว่าฐานทายจะนําเทคนิคดีๆที่แกวตาบอกไปถ่ายหุ่มให้แฟนไว้ลงเฟซบุก๊กาอวดแวออแฟน่อยถ่ายหูงานเด้ออย่างประมาณนี้เนาะทุกคนเนะะาะหวังว่าเนาะทุกคนจะได้เทคนิคที่แกวตาบอกไปบ่หน่อยอก็ลายเนาะทุกคนนาะส่วนมือนีิก่ะแกวตาฮอดเวลากลับแล้วเดี๋ยวขอโตกลับไปก่อนเนาะทุกคนนอะสำหรับใครที่เอาเทคนิคไปใช้กะขอห้ยหักกันหล,ลายๆเด้อ การเดินทางมาชาลาวิวครั้งนี้นะทุกคนเก้ยวตาต้องขอบใจพีทีทีลูบิคหลายๆนะที่เหตุให้เกีวตาเดินทางมาด้วยความสบายใจและกปลอดภัยนั่นเองนะทุกคนเนาะสำหรับใครที่หมักเดินทางไกลแบบแก้วตาเนาะเก้ยวตาขอแนะนาให้เช็คลดก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะทุกคนเนาะและที่บอนที่เกียวตาแนะนำทุกคนให้ไปเช็คแมนอยู่ที ปตโทนยู่ที่โปรเชคหรือว่าฟิตออโต้นั่นเองเนาะเพราะว่าอยู่นั่นเพื่อนมีบริการคบวงจรแล้วกับพนักงานใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ไว้ใจได้แล้วก็ที่สําคัญเพื่อนมีพนักงานไว้คอยบริการให้คําปรึกษาเรื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแนวใดให้เหมาะสมกับรถเท่านั่นเองเนาะทุกคนเนะาะบ่ว่าจะเดินทางใกล้หรือว่าไกลเนาะแกวตาไว้ใจให้แบบโปรเชคเพ่นเชครถให้เลยเนาะเพราะว่ายุ่หันบริการแบบว่าประทับใจแหงเนาะทุกคนเนาะแกวตาขอแนะนําให้ทุกคนไปอยู่นั่นเนล,ลยแบบบเนาะทุกคนเนาะ ที่สำคัญ PTT ี u b ลูบีแคนผุนมีโปรโมชั่นซื้อ Dynamic Super c o m m o มันเลว6ลิตร1ป่องแถมฟรีไปเลย1ลิตรเอินได้ว่าซื้อ6ลิตรได้ไปถึง7ลิตรเลยเนาะทุกคนเนาะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่านี้บ่มีอีกแล้วเอาละทุกคนสำหรับมือนีเนะแกตตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้แกตาในเด้อเพื่อที่จะบอได้ คิดใหม่ๆของเกีรตานั่นเองอ่ะแต่ที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจพี่ท,ที่รูบิคแคนล,ลาวด้วยทุกคนเดอ้อสำหรับเมื่อน,นเกียรตาไปก่อนบ๊ายบาย